ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเฮา มื้อนี้ก็สิมา อัปเดตอัน เบ็ดปักกับเบ็ดไม้ เหลามือนั่นครับ แล้วแล้วแล้วแต่หลายมือแล้วครับ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ห้าสิบหลังครับ นั่งเหลาเรียนไปกับแล้ว พ่อเอาไว้ใส่ ปลากินอยู่ครับ มันแรงว่าจะไปใส่ ทั้งหลังนะครับ ปลาเขาเขียวๆนั่นแหละน้ำท่วมหลายรอบแล้ว น้ำมันลงแล้วครับตอนนี้ ลงหลายแล้ว จักสิกินบ่กิน จะลองเบิ่ง เราจะไปใส่เงี้ยปูแล้วครับ มีปูอยู่หั่นจักหน่อยหนึ่ง ใส่ไปก็จะจับไปแล้วครับ ใส่น้ำจับน้ำ น่าจะพอได้อยู่ พอใส่อยู่ ห้าสิบหลังก็หลายเติบแล้วครับ ใส่จน หาแง่บ่ได้พุ่นละ ขอก็ขอ เปลี่ยนขอใหญ่เติบเลยครับบาดนี้ คราวที่แล้วมัน น้อยโพด มันกินแล้วมันหลุดครับ ก็เลยเปลี่ยน มันแรงมาแล้วครับจะไปใส่ ครับจังใดก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับมันแรงก็ไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ได้ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อครับ ฝากช่องนำ ช่องสาโรจน์อาจบุไลครับ ช่างสาหน้าไม้ยิงป่า กดเข้าไปเบิ่งครับมัน กำลังเริ่มเฮ็ดคลิปครับ สิบ่มีหยังหลายดอกช่วงนี้ครับ หาอยู่หากินกันไปเรื่อยๆก่อน <laughs> เฮ็ดปืนกับ หน้าไม้ก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ครับ ช่วงนี้ มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป ปืนยิงหนูหน้าผายิงหนูแหละครับยิงปลา ใครสนใจก็สั่งได้เด้อครับ ฝากช่อง สาโรจน์อาจบุไล สร้างสาหน้าไม้ยิงป่าแน่เด้อครับ ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ